นี่ ไข่ปลาหมึกก็เป็นมันๆแซ่บแท้แซ่บว่า สบายดี มื้อนี้โบสิเฮ็ดตำปลาแซลมอนจ้า เพื่อนๆน้ำปลาแดกนัวๆลาดเลยจ้าเพื่อนๆส่วนสิเป็นจังใดนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลย Let's go. แซ่บแท้แซ่บว่า สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลเพื่อนๆจ้ามามามากินอัน ตำปลาแซลมอนนำโบจ้ะเพื่อนๆตำปลาแซลมอนยั่วๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ามามามากินนำโบน้ำปลาแดกนัวแท้ นัวว่าเพื่อนๆจ้าสุดยอดเลยบ่มีแต่ตำปลาแซลมอนเท่านั้นโบยังมีไข่ปลาหมึกกระดองจ้ะเดี๋ยวโบสิมาโหยไข่ปลาหมึกกระดองใส่จ้ะเพื่อนๆนี่ โบอยากจะบอกเพื่อนๆว่าไข่ปลาหมึกกระดองนี่แซ่บขนาดเลยเพื่อนๆเด้อแซ่บเท่าๆกันกับอันไข่ปลาแซลมอนนั่นเลยจ้ะเพื่อนๆไข่ปลาหมึกกระดองนี่โบเอาไปลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ามามามากินนำโบพุ่นเป็นอ้วลั่วจ้ะเพื่อนๆจ้าเป็นอ้วลั่วเลยจ้าผักกับกับมีนี่เลยจ้ะเพื่อนๆมีผักนอกหอมเปแล้วก็หอมป้อมจ้ะเพื่อนๆนี่สามอย่างแค่นี้จ้ามามาเด้อมากินนำโบเด้อเพื่อนๆเด้อนี่เป็นอ้วนลั่วซะเดี๋ยวโบสิซิมน้ำให้เบิ่งเด้อ
Okay. Wow.
สุดยอดเลยเพื่อนๆส้มนัวแซ่บขนาดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ามาเด้อมากินนำโบนี่ปลาแซลมอนนี่ แซ่บแซลมอนตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ ไข่ปลาหมึกก็เป็นมันๆแซ่บแท้แซ่บว่า แซ่บขนาดเลยเพื่อนๆจ้ามาเด้อมากินนำโบเด้อเพื่อนๆนี่ แซ่บ ยั่วแท้ยั่วว่า ส้มนัว แซ่บแท้แซ่บว่าเพื่อนๆจ๋า ขอบอกขอเล่า
Are you ready?
น้ำปลาแดกกะแซ่บแท้แซ่บว่าเพื่อนๆจ๋า ตำใส่น้ำปู นัวแท้นัวว่า ปลาแซลมอนตอนใหญ่ๆกับน้ำปลาแดกนัวๆเข้าปาก สุดยอดความนัวเพื่อนๆจ๋า อำลำ อำลำบ่แท้ว่า นัวสุดอกสุดใจเลยพี่น้องจ๋า คักสุด แซ่บแท้แซ่บว่าเพื่อนๆจ๋า อำลำ อำลำไปถึงสามโลกเลยจ้า ผักนอก ปังแท้ปังว่าเพื่อนๆจ๋า ผู้เดียวจนหมดจาน สุดยอดเพื่อนๆ สุดยอด คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อเพื่อนๆ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโบเด้อเพื่อนๆเด้อ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ สบายดี บ๊ายบาย โบฮักเพื่อนๆเมิดทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อ บ๊ายบาย